สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำระบบหาช่างนะครับ ก็จะเป็นระบบอ่าสำหรับค้นหาช่างใกล้บ้านนะอาจจะเป็นช่าง อ่า ท่อประปาช่างแอร์ซ่อมไฟหรือว่าตัดหญ้าหรือว่าจะทำอะไรต่างๆนะครับ ในระบบนี้ครับก็จะเป็นระบบที่ให้ช่างเนี่ยเข้ามาสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ เข้ามาเป็นช่างในระบบนะครับ แล้วก็ตัวช่างเองเนี่ยก็สามารถอัปเดตปฏิทินนะครับ ว่าวันเนี้ยช่างไปทำอะไรบ้าง แล้วก็คิวว่างหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเนี่ยช่างก็จะ สมัครสมาชิกนะครับเป็นช่างตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแอดมินก่อนนะครับ ว่าแอดมินทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่จะให้ช่างเข้ามาสมัครเป็นช่างนะครับ ในระบบ อันนี้ก็เข้าสู่ระบบของแอดมินนะครับ เข้ามา แอดมินตรงนี้ครับก็จะสามารถอนุมัติช่างใหม่ได้นะครับ แล้วก็จัดการผู้ใช้งานนะครับ ก็คือจัดการช่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มช่างใหม่นะครับ โดยที่เราเพิ่มเองจากหลังบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสมัครช่างใหม่กันดีกว่านะครับ ช่างก็เข้าระบบนะครับ มา สมัครช่าง ก็กรอกข้อมูลเข้ามาครับ ตรงเบอร์โทรเนี่ยของช่างนะครับ เบอร์โทรเนี่ยจะเป็น username นะครับ ในการเข้าสู่ระบบของช่างนะครับ เพื่ออัปเดตปฏิทินนะครับ โดยที่เข้าสู่ระบบครั้งแรกเนี่ย จะบังคับให้เปลี่ยน password นะครับ ก็จะเป็นทั้ง username password เลยนะครับ จะเป็นเบอร์โทร ตรงนี้ก็เป็นจังหวัดนะครับ เช่นเลือกจังหวัดกระบี่นะครับอำเภอก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับตำบลก็จะขึ้นมานะครับ ก็สามารถค้นหาลึกได้ถึงระดับตำบลนะครับ งานที่รับนะครับ ก็ใส่ลงไปครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำคั่นนะครับ แล้วก็พิมพ์ต่อไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็อัปโหลดรูปภาพโปรไฟล์ครับ แล้วก็รูปหน้าปกร้านนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็กดยืนยันการสมัครครับ ก็จะบอกว่าลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ก็รอต่อ ตอบผ่านของแอดมินนะครับ อ่ะผมก็สมัครเพิ่มไปอีกสักร้านหนึ่งนะครับ เป็นสองร้านเลย คราวนี้มาที่แอดมินครับ แอดมินก็จะเห็นแล้วครับว่ามีช่าง เข้ามาสมัครนะครับ ก็กดดูรายละเอียดก่อน นี่ก็เห็นรายละเอียดครับ อ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะโทรคุยรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็กดอนุมัตินะครับ หรือว่าปฏิเสธ ส่วนอนุมัติไปสองคนเลยนะครับ คราวนี้มาดูที่หน้าเว็บนะครับ คนใช้งานก็จะเห็นแล้วครับว่ามี ใช่ไหมครับขึ้นมาแบบนี้ อ่า ก็สามารถค้นหาจากตัวจังหวัดได้ครับ เลือกอำเภอ นะครับ ก็จะเห็นช่างในอำเภอนั้นครับ แต่ ถ้าลึกไปถึงระดับตำบลนะครับ ก็ค้นหา อันนี้ไม่มีครับ อยู่ในตำบลนี้ พอเข้าไปดูในรายละเอียดของช่างแต่ละคนนะครับ ก็จะเห็น รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อครับที่อยู่อีเมล เราก็จะเห็นตารางงานเห็นไหมครับ ว่าช่างมีตารางงานอะไรหรือเปล่าครับ ต่อไปครับจะจะเข้าสู่ระบบของช่างนะครับ ให้ช่างล็อกอินเข้ามานะครับ มาอัปเดตตารางงานของตัวเอง ครับ ก็ไปที่ล็อกอินของช่างนะครับ ก็ใส่เบอร์โทรลงไป username password นะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทรทั้งคู่นะครับสองอันบนเนี่ยทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง username password พอเราเข้าไปครั้งแรก ก็จะถูกบังคับให้เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ามาในระบบ นะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะเห็น ข้อมูลส่วนตัวนะครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงเองได้นะครับ สามารถเพิ่ม portfolio นะครับผลงานที่ผ่านมา ลงไปตรงนี้ได้นะครับส่วนผมเพิ่มไปห้ารูปนะครับ นี่ก็จะเห็นห้ารูปตรงนี้ พอมาที่หน้าโปรไฟล์ของช่างนะครับ ก็จะเห็นรูป ผลงานเห็นมาขึ้นมาตรงนี้ครับ ต่อมาครับกลับมาที่ช่างนะครับ ช่างก็มาอัปเดตปฏิทินงานของตัวเองได้ครับ เช่นวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ ก็ลงตารางงานครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ เวลาแปดโมง นะครับจนถึงสิบโมง นะครับ ไปล้างแอร์ กดบันทึกข้อมูลครับ ตัวลงอีกนะครับ เที่ยง อ่าจนถึง ไปล้างแอร์อีกนะครับ เห็นไหมก็มีตารางงานขึ้นมา คราวนี้ลูกค้า เนี่ยก็มาดูตารางงานของช่างคนนั้นนะครับนะกด refresh หน้าหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ก็จะมีตารางขึ้นมา ว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยช่างไปทำอะไรบ้างครับ กดไปที่รายการ นี่ครับแปดโมงถึงสิบโมงเนี่ยไปล้างแอร์ แล้วก็เที่ยงถึงห้าโมงไปล้างแอร์ แสดงว่าว่างสิบโมงถึงเที่ยง เราอาจจะนัดช่าง ทำงานก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็กดคลิกไปดูข้างในได้นะครับ แบบนี้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับระบบ จัดการช่างนะครับ เป็นคิวช่างนะครับ ให้ช่างมาสมัครสมาชิกแล้วก็เป็นช่างในระบบนะครับ แล้วก็สามารถอัพผลงาน อัพรูปโปรไฟล์ แล้วก็อัพปฏิทินของตัวเองได้นะครับ ถ้าใครสนใจตัวระบบนะครับ ก็ทักมาที่ Line แอดใต้ล่างคลิปได้เลยครับ หรือว่าอยากเรียนเขียนเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจะเขียนโปรแกรมอะไร ช่างเขียนโปรแกรมอะไรก็พูดคุยกันได้ครับ